อันนี้คือต้องถูกต้องที่สุด
มันมันมันใช่ที่ไหนล่ะ
อ่ะจริง
คุณบอกว่าอ้าวผมว่าคุณแม่งเป็นคนไม่ดีคุณต้องไปเอาหลักฐานมาว่าคุณน่ะคือคนดี
อ่ะ
กูต้องถามว่าคุณต้องเอาหลักฐานมาสิว่ากูไม่ดียังไง
เออ
ไม่ใช่ว่าผมต้องไปนั่งเอาแล้วกูต้องไปบอกยังไงอ่ะ
<laughs> จำเป็นไหมเนี่ยใช่
นึกออกป่ะ เออพอเอาออกมาอ่ะ บางคนเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นเลยผมบอกไอ้อย่างเงี้ยน่าจะเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ละเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่ะยกตัวอย่างใช่ครับ
สองหมื่นสามชุดเกราะ
อ่า ครับพี่
ชุดเกราะสองหมื่นสาม
ใช่ครับ
บอกเนี่ยมูลที่ได้หกพัน
ราคาปกติ อ่ะ
อ่ะพวกผมได้หกพันเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้หกพัน
ครับ
แม่งพิมพ์มาเลยป่ะกูไม่เชื่อ
เอ้ย
แล้วต้องทำไงอ่ะกูต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วคุณต้องทำยังไงเนี่ยเอาช่วยบอกผมหน่อยว่าผมต้องทำยังไง
คือคืออันเนี้ยมันคือ feel ที่เหมือนสแกมเมอร์หลอกนึกออกป่ะคุณน่ะเชื่อของที่มันไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย
อ่า ครับครับ
คุณแค่ปักใจอยากจะเชื่อในสิ่งที่คุณอยากจะเชื่อ
ใช่ครับปิดใจ
แต่เวลาคนอื่นบอกว่าเอาก็หกพันเนี่ยเขาก็มีหลักฐานนี่ไงหกพัน
อ่า ไม่เชื่อ
แม่งไม่เชื่อไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
ไม่เอา โอ้โห
มันเป็นซะอย่างนั้นไปอีก
แย่นะอย่างนี้
เนี่ยผมถึงบอกไงว่าเหมือนสแกมเมอร์คุณเหมือนคุณถูกสแกมเมอร์หลอกตรงที่ว่าเวลาตำรวจไปถึงหน้าบ้านคุณแล้วบอกว่าคุณอย่าโอน
อ่ะ
คุณอย่าโอนให้
ไม่เชื่อ
คุณก็ไม่เชื่อ
อ่า
คุณบอกตำรวจนั่นแหละตัวปลอมทั้งที่ตำรวจคือตัวจริง
โอ้ โห
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยคือ feeling เหมือนเหมือนถูกสแกมเมอร์หลอก
โอ้ โหไม่อยากจะเชื่อเลยเรื่องนี้
เออ
เออ
มันแปลกมากอย่าอย่าเชื่อ
แต่ผมมีคำถามนะ
อะไรที่คุณยังไม่คุณเห็นอะไรล่ะวันเนี้ย
อ่า
หลักฐานคุณเห็นอะไรคุณไม่มีเลยผมบอกไม่ใช่แม่งก็ไม่เชื่อ แปลกไหม
ผมเห็น แปลกมากเพราะ
บางคนนะบางคนแต่ผมงี้
อืมบางคนบางคน
หลายคนที่เป็น เอฟ ซี
ครับ
เชื่อ
ครับ
แล้วเห็นในผลงานเห็นในสิ่งที่ทำ
อ่า
คนที่มีเหตุมีผลนะเขาฟังแล้วเขาเขา เขาพอรับรู้ได้
ครับ
ใช่ป่ะ
พี่การบ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปร
ใช่
ต้องพูดกันด้วยเหตุผลต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดพี่กันไม่ไม่บริสุทธิ์หรือว่าไม่มีแบบอันจริงๆอ่ะจะ จะอืมมันเป็นไปไม่ได้ที่จะจะนั่งอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้ ผมอย่างนี้แล้วกันผมชัดเจนตรงที่ว่าผมให้กล้าให้หน่วยงานตรวจสอบ
ชัดเจนนะผมกำลังจะสื่อ ผมจะสื่ออย่างนี้เลย
ผมกล้าเข้าระบบอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยมาแล้วนะมาตรวจสอบแล้วขอข้อมูลเอกสารต่างๆถูกว่าเราก็ตอบไป
อ่า ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามันจะมีคนที่แบบว่า เนี่ยไม่ได้ดูข่าว
ถ้าคุณไม่เชื่อนะ
เนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วป่ะผมต้องนั่งตอบอย่างเงี้ยประมาณพันคนโดยที่หลายคนไม่ไปติดตามข่าว
ครับ
ถามแค่ว่า เมื่อกี้เนี่ยคำถามทำไมไม่ไปนั่งตอบต่อหน้าผมถามว่าวันเนี้ยผมเข้าวิดีโอคอลนี่ก็เป็นโชคดีของเขาแล้วนะ
อ่า
เพราะอะไรหน่วยงานเวลาเชิญเนี่ยคุณเชิญยังไงครับ เวลาหน่วยงานเชิญเขาเชิญคุณยังไง
อ่า
เขาต้องส่งเอกสารให้คุณ
ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่ดีคุณ inbox ไปหาเขาแล้วก็
ถูกต้อง
cap เอาไปลงในโซเชียล
ถูกต้อง
มันมีที่ไหนหน่วยงานไหนล่ะอย่างนี้ถ้าผมเป็นศาลนี่งงเลยนะศาลขอ inbox ไปหาคุณได้ไหมตำรวจขอ inbox ไปบอกคุณได้ไหมคุณได้ไหม
อ่ะขอเรียกคุณเข้ามาคุยหน่อยได้ไหมครับ inbox ไป
อ่า inbox ไปบอกคุณน่ะ
อ่า
ตำรวจบอกงั้นได้ไหม
อย่างนี้แย่เลย
ได้ไหม
ไม่ได้พี่
นี่ผมรู้นะผมยังถือว่าผมแฟร์นะ
โห
ผมผมมารู้ตอนที่ว่าออกเป็นข่าว
แล้วมีเวลาเตรียมตัวนานไหมพี่
ไม่ผมรู้ตีสาม
โอ้โห
ตอน
เราเพิ่งไลฟ์เสร็จวันแรก
เออวันแรกพอไลฟ์เสร็จปุ๊บ ผมก็เข้าวิดีโอคอลให้ ก็บอกให้
อ่า
พอบอกว่ามีหนังสือขอความขอบคุณแม่ก็ไปบิดว่าเป็นไอเป็นหนังสือขอขอสนับสนุนก็ไปบิดว่าเป็นหนังสือขอบคุณ
อ่า จะให้ผิดให้ได้เลย
พอจะบิดได้ได้พอบอกเอาผมก็ลงในโซเชียลบอกหนังสือขอสนับสนุนแม่งก็บอกไม่ใช่ของทหารนี่เป็นของตำรวจตชดอีกโอ้
เออ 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 กูปวดหัวเลย
กูต้องไปให้ได้
เออ
แม่งก็ต้องไปให้ได้จริงๆคือเนี่ย
อ่ะ
feeling เหมือนโดนสแกมเมอร์หลอกแล้ว
เออ
กูปักใจมึงแล้วอ่ะมึงต้องมึงต้องไม่ใช่คนดีแล้วล่ะเวลาเนี้ยผม
อันนี้เรื่องจริง เออ กูเชื่อไปแล้วอ่ะ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนเชื่อด้วยหลักฐานนะพูดตรงจากใจครับจริง
เออแล้วเราอ่ะก็อุตส่าห์เข้าไปตอบให้นะ
ครับ
พอตอบให้
เป็นคนอื่นก็ไม่ไม่ไม่ขอ
ไม่เออแบบตำรวจอ่ะเวลาทักหาคุณอ่ะเขา inbox ไปขอให้คุณมาหาไหม
มันต้องเป็นหมายพี่
มันต้องมีเอกสารอะไรไปขอคุณดิ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่ดี <laughs> inbox คุณหน่วยงานอะไรวะเนี่ย
อ่ะสรรพากร สรรพากรจะเก็บภาษีอย่างเงี้ย
กูงง กูขอ inbox ไปหาหน่อย
อ่ะน้องเอกหนวดพี่ขอให้น้องเอกเข้ามาหาหน่อยเงี้ยมันไม่มีหรอกนะ
เออ คืออันเนี้ยต้องถามว่าเป็นเพราะ คำตอบไม่ตรงใจหรือเปล่าไม่ใช่ถามไม่ได้ตรงคำตอบนะ
ครับ หรือ อ่า
อันเนี้ยคำตอบไม่ตรงใจหรือเปล่า
อืม
บางคนนะ ผมเนี่ยไอ้คำไอ้คำถามเนี่ยตอบไปหลายรอบมากแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องถามแล้วก็ถามอีกถามอีก
ครับ
เอาเหรอ เอาไม่ต้องนี่หรอกก็มันก็วนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ให้หน่วยงานเนี่ยเขาเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ออกไปเลย
คือ ครับพี่ ครับพี่ ถ้าไม่เชื่อด้วยหน่วยงานจะเชื่อที่ไหนคุณลองเอามาซิว่าอืม
นะ ถูก มาคือคืองี้ เรื่องของระบบ
ใช่ครับ
บอกว่าอยากให้ระบบมันดี
อ่า
แล้วความย้อนแย้งคือพอไปให้หน่วยงานตอบแม่งบอกหน่วยงานไม่โปร่งใสแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
ต้องเอาหิ้วลังเอกสารไปให้ทุกคนดูประมาณแสนคนไหม มันมันต้องมีบรรทัดฐานนะ
ใช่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 มันต้องมีมาตรฐานครับมันต้องมีความเป็นมาตรฐานด้วยในการตรวจสอบ
ใช่ไหม นะ คือ เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นคนดีเหลือเกิน
อืม
ผมเป็นคนทำอ่ะไม่ใช่แค่คนพูด
อ่า
เออดีไม่ดีไม่รู้คนที่ได้รับผลนะถึงเขาถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีใช่ไหมแต่ผมเป็นคนทำไม่ใช่คนพูด
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อ่าเราก็ลงมือทำอ่ะเนอะ
ครับผมนะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม วันนี้แม่งความฮามันเกาะสองหมื่นสามบอกหกพันก็ราคามันหกพันจริงๆอ่ะ
อ่า อืม หกพันจริง
แม่งบอกว่า ไม่เชื่อ
ๆโอ้โห
คำตอบไม่โดนใจไงต้องบอกว่าเกาะสองหมื่นสามนะผมได้ประมาณห้าหมื่นห้าอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงไง้กูรอคำตอบนี้มึงมานานแล้ว
คือ เออโอ ยกูว่าแล้ว มึงต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆ
เออมึงต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
แต่เนี่ยพอคำตอบไม่โดนใจนะกูไม่เชื่อ
เอาละไม่เชื่อ
feeling เหมือนโดนสแกมเมอร์หลอก
โอ้โหพี่
เออ feeling เดียวกัน
พี่กันนี่เป็นพี่กันก็หนักใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
<laughs> ชีวิต <laughs> อ่านี่ถูกต้อง
เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตอนเนี้ยนะสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นแล้วทุกคน
ครับ
ผมเนี่ยก็พยายามบอกออกมาเต็มที่
ครับ
นะแต่คนที่บอกว่าผมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้
อืม ครับ
คุณไม่เปิดอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ว่า ครับ
มีแต่แค่ ออกมาป้ายคนอื่นอ่ะป้ายคนอื่นเขาเนี่ยวันเนี้ยเอาง่ายๆดูแค่เนี้ยบอกผมทุจริต
พูด อืมพูดเพื่อให้เต็งสะใจ เออ
หงายเลยสองหมื่นสามเหลือหกพัน
บอกว่าเราบวกเยอะ
บวกไงอ่ะ
เอาอะไรมาบวก
ตรงไหนอ่ะ
ผลิตเองยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
นี่ถ้าไปเจอ ถ้าถ้าไปเจอบล็อกไอ้ Converse ที่เอาไปนี่อีกนะไปไปทำบังเกอร์อะ
อ่าเป็นไงพี่
เวอร์กว่านี้อีก
เวอร์ อันนั้นรับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม
บอกให้ อันนั้นเราไม่เดี๋ยวจะรับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมราคาถูกกว่าอีก
รับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม เออ
เดี๋ยวบอกให้เออ
คืออยากให้อยากให้ดูที่หลักฐานแล้วลองเปิดใจครับ
เออแล้วใครอยากจะเชื่อไงก็เชื่อตามที่อยากจะเชื่อนั่นแหละ
อืม อ่าตามนั้น
นะ
ครับผม
รักใครชอบใครแต่ผมเตือนสติอย่างนี้ ก็ อ่าเราต้อง อ่าไต่ตองดูจากข้อมูลด้วยไม่ใช่แค่ใครพูดอะไรแล้วคุณก็เชื่อ
ครับ ครับ
คุณดูสิ่งที่มันเห็นจับต้องได้ไม่ใช่แบบว่าใครพูดอะไรคุณเชื่อหมดไม่งั้นคุณจะถูก
อืม
feel เหมือนถูกสแกมเมอร์หลอกผมจะบอกงี้
ถูกต้องครับต้องดูแบบเป็นรูปธรรม
ใช่
ผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากบางคอมเมนต์น่ะอุ้ยนู่นนี่นั่นถามไม่ตรงคำตอบตอบไม่ตรงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะพี่
ตอบ มัน
ถามไม่ตรงคำตอบตอบอย่างเงี้ย
ตอบเอ่อตอบไม่ตรงคำถาม
อ่าส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
ตอบไปสามรอบแล้ว
เออ
ก็ตอบเหมือนเดิมว่ามันไม่มีมันจะต้องให้ทำไงอ่ะต้องให้กูทำไงต้องต้องเปิดอะไรให้ดูอ่ะ แปลกมากเลย
คือต้องให้ตอบแบบไหน
มันไม่ใช่ มันตอบไม่ตรงใจ
อ่า
เออ
ตอบแบบนี้
ตอบไม่ตรงใจตอบไม่ได้คำตอบอยากที่อยากจะฟัง
และอีกคำถามหนึ่งคนดีต้องดีแคร์ได้คนดีต้องแบบชี้แจงได้
อ่ะกูเข้าตรวจสอบนี่ <laughs> ว่าหน่วยงานตรวจสอบอยู่นี่ไง
หนีการชี้แจงอะไรวะผมแบบโอ้
กูหนียังไงวะก็เข้าประชุมอยู่วะนะ
ก็นั่งอยู่เนี่ยทุกวันมาหา <laughs> คนมาหาตั้งเยอะตั้งหลายวัน
แม่งแปลกไหม
อืม
ตั้งนาน
ใช่ครับ
ก็ไม่พูด
เออ
ตอนที่ทหารนะเขาตุบเขานัวกันนะ
อ่า ไม่พูดไม่มี
ไม่พูด
ไม่มี
โอ้ยประชาชนบริจาคอะไรนะไม่พูดไม่เอาประชาชนเขาให้อะไรนะ
โอ้ อ่า
ไม่พูดเงียบกิ๊บ
อ่า
เงียบกิ๊บตอนนั้นเงียบเลยเงียบเลยไม่ได้เลยเดี๋ยวทานกระแสไม่ไหว
เงียบดิ ต้องเงียบดิออกมาพูดอะไร อ่า
เดี๋ยวทานกระแสไม่ไหวเงียบกิ๊บแต่พอ
พอ เรียบร้อย
พอจบออกมาเขาสู้กันเสร็จแล้วโอ๊ยไอ้นั่นทำไมระบบไม่ดีระบบไม่อย่างนั้นระบบไม่อย่างนี้แต่ตอนเขาอัดกันนี่เงียบกิ๊บนะไม่เคยเห็นเลย
ทุกอย่าง หายไปไหนไม่รู้
ไม่เคยเห็นเลย
เออไม่เคยเห็น
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ แปลกมากจริง
แปลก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 ครับ
เห็นไหมล่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหม
มาตอนนี้แล้วโอ้โหเกาะแพงเกาะไม่ราคางั้นที่ตอนนั้นนะหาโอ้โหหากันแบบ
ฮะ <laughs> เงียบกิ๊บ
โอ้โหเงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บ
เออ
เห็นไหมล่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ
ครับ
แปลกนะ
อยาก แปลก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 จริงแปลกจริง
แปลกนะพอบอกพอบอกว่าอ่าทำไมคุณไม่ทำเอาไม่ใช่หน้าที่
อ้าว
ไม่ใช่หน้าที่ของสส
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ของสส
อ่ะทีเรื่องของกูนี่เป็นหน้าที่สส
ไงต่อ <laughs> ประชาชน
กูงงมากเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของสส
<laughs>
แปลกมากจริงพอทำเอ้าบอกมันทำไม่ได้เพราะไม่ใช่รัฐบาล
แปลกจริง อืม อืมแล้วพี่
เอาแล้วกูเป็นประชาชนทำไมกูทำได้อ่ะ
<laughs>
กูงงมากเลย
เออย้อนแย้งนะ
เออ
อันนี้ย้อนแย้งจริง
แล้วก็เชื่อด้วยนะบางคนแล้วบางคนพูดเหมือนอะไรรู้ไหม
เออ อะไรครับพี่
เหมือนชายแดนแม่งมีแต่กันจอมพลัง
เออ โห
เหมือนเหมือนมีอยู่กันจอมพลังคนเดียวนะ
หลากหลาย
โอ้ทำไมกันจอมพลังเอาเกาะมาได้ทำไมกันจอมพลังเข้าไปถนนถนน ได้ โอ้โหกูเห็นถนนพระธรรมไหมเคยเห็นถนนพระธรรมไหมเหลืองทั้งเส้นน่ะพระไปนั่งเทถนนอยู่ไม่เห็นไม่พูด
ไม่เรา อ่าไม่พูด
ไม่พูดพระ
พาขึ้นไปก่ออิฐด้วย
พระเข้าไปในไม่กันจอมพลังเข้าไปในพื้นที่อัยการได้กฎประกาศกฎอัยการได้ไง
อ่า อ่า อะไรก็กัน
กันจอมพลังโอ้โหแต่ถนนพระธรรมนี่ส้มทั้งเส้นเลยมองไม่เห็น
อีกแล้ว <laughs>
งงมากเลยพระไปเทปูนอยู่
เออ
ไม่มีไม่มี
เออ ไม่มีไม่มี
นะมีแต่กันจอมพลัง
ใช่
นะข้างๆเนี่ย โอ้โหข้างในนี่เขาทำครัวกันอยู่ข้างในแล้ว
อ่า
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ชุดเกราะนี่นะเขาให้กันเต็มไปหมด มีแต่กันจอมพลังเห็นแต่ของกันจอมพลัง
ใช่ครับก็เขาอยากเห็นแค่นั้น
อยากเห็นแค่นั้นแหละ
เขาเขาไม่อยากจะเห็นอย่างอื่นเพราะว่าตอนเนี้ยยังไงก็กันจอมพลัง
กันจอมพลัง
ยังไงต้องต้องผิดต้องผิด
มันต้องมันต้องต่อไปมันต้องเอากันให้ได้
<laughs> เอ อ
แล้วงงมากวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ใครเห็นเจ้าผมถามนิดนึงใครเห็นเจ้าที่เขา อ่าทำ ทำป้อมอ่ะ
ครับ
ให้กับ ป้อมเหล็กอ่ะ
ครับ
ให้กับทหารบ้าง
อืม
ผมถาม เอฟ ซี มีใครเห็นเจ้านั้นบ้าง
อืม
ที่เขาทำป้อมเหล็กให้กับทหารน่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีทำยังธงชาติเลยนะเสาธง
มีไหม ป้อมเหล็กอ่ะผมถาม เอฟ ซี ให้ดูก่อนมีใครเห็นไหม
อ่า
นะ
เขาก็เข้าไป
เห็นไหม
ครับ
อ่ะมีคนบอกเห็นเห็นอยู่
ครับ
หลายคนบอกเห็นเห็นไหมเอาพิมพ์มา
เห็นกันหมดอ่ะ
ทุกคนรู้ป่ะ ว่าเขาอะตอนเนี้ย
ครับ
เขาประกาศหยุดส่งป้อมให้ทหารแล้วนะ
อืม
เขาประกาศหยุดส่งป้อมให้ทหารแล้วเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนแบบกันจอมพลัง
เขากลัว อืม
ผมถามว่าวันนี้เห็นไหมล่ะคนที่ช่วยอ่ะ
ครับ
สุดท้ายก็ไปถอยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขากลัวจะมีปัญหาตามมาแล้วต่อไปใครจะกล้าช่วยคนล่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ต่อไปประเทศเราใครจะกล้าช่วยคน
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับถูกต้องครับ
ช่วยบอกว่าเอ้าคนดีพิสูจน์ได้
ครับ
ได้แต่วันๆกูต้องทำอะไรล่ะนอกจากการพิสูจน์ตัวเอง
อืม
นึกออกป่ะ
ถูกต้องครับ
มาคำถามแม่งตั้งมาวันละร้อยคำถามทำไมไม่นู่นนี่นั่น
อืม
เอากูตอบตรงนี้เอาตรงนี้ไม่ได้ฟังกูต้องมานั่งตอบใหม่เอาตรงนี้ไม่ได้ฟังเอาตรงนี้กูต้องมาตอบตรงนี้ใหม่
ครับ ใช่ครับ
วันๆทำอะไรอ่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับตอบอย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำมาหากินเลย
เนอะ
จริงพี่
จริง
เหนื่อยนะ
พอมาไลฟ์สดลูกค้ารอเอาบ่นอีก
อืม บ่นอีก
บ่นอีก
<laughs> บ่นบ่นบ่น
โอ้ไม่ต้องทำมาหากินไม่ได้มีเงินเดือนสอสอให้นะเว้ย
บ่นบ่น บ่นจริง
แม่ง
อาจารย์เบียร์ก็กำลังโดนป่วน
เชื่อ
เออ
นะ
พูดถึงกันอยู่
ครับแต่
อาจารย์เบียร์ต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์นะ
ใช่ครับ ก็
เสียงแหบเหมือนกัน
สิ่งที่พี่การพูดอ่ะผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกนะผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะหันมามองสิ่งที่ทำมากกว่าสิ่งที่พูด
อืม อืม
คือตอนนี้ใครก็พูดได้ว่าจะให้ระบบมันดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ระหว่างนี้เนี่ยมันก็ต้องทำแบบพอช่วยกันได้ก็ต้องทำ
ใช่ ถูก ทุกอย่างเขาอยากให้ทุกอย่างระบบมันดีหมดแหละ
ถูก
แต่วันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมียังคนถามเรื่องสลากอยู่เลยนะเมื่อเช้าเนี่ยพูดไปสามรอบแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนประเภทเนี้ย
พี่กัน
ปักใจเชื่อต้องแบบอุ้ยกูต้องมีให้ได้แล้วพูดเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง
โอ้โห
พูดไปกี่รอบนะ
ครับ
แม่งก็ไม่ไม่อยากถ้าเป็นพูดเรื่องที่เราพูดนะแม่งไม่เข้าหู
ไม่อยากเข้าใจ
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 บอกว่ามันไม่มีพูดไปหลายวันพูดต่อเนื่องมาหลายวันแล้วว่ามันไม่มีแต่นี่ก็เชื่อเออมึงเอาออกมาสิ
ก็ไม่ฟัง อ่ะถ้ามีเอามาให้ดูหน่อยสิ อ่ะถ้ามีเอามาให้ดูหน่อยอ่ะ
สองแสนใบไปเช็คในระบบกูยังไม่มีเลยมันจะเอามาจากไหนอะเนี่ยมันจะมีคนแบบนี้จริงๆนะ
จริง ถ้าบอกผมบอกว่าไอ้ข้างบ้านขโมยของผมต้องเอาของมาโชว์แล้วว่าเออขโมยของกูนะเนี่ย
เออ นั่นน่ะผมงงมากคือวันนี้คนพร้อมที่จะเชื่อ
อันนี้เชื่อว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่ตรงไหนเอามาให้ดูหน่อย
นะ เอามาดิ
อืม
ในระบบไปดูดิ
อืม
มันไม่มี เออเนี่ยเนี่ยมีมีนี่อีกยังเนี่ย ส่งสมุดบัญชีไปยังส่งเอกสารไปยังเนี่ยเมื่อกี้กูเพิ่งพูดไปแบบแบบเห็นไหมมันมีคนแบบนี้จริงๆที่มันไม่ได้ทุกคนเนี่ยผมอ่านให้ดูเลยมันมีคนแบบนี้
จริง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  จริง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 
ที่มันไม่ฟังอะไรเลยเว้ย
จริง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 
ก็บอกพูดรอบที่รอบที่ประมาณรอบที่สามร้อย
สามร้อยล้าน
ก็ก็ส่งเอกสารให้กระทรวงมหาดไทยแล้วไงกระทรวงมหาดไทยเขาก็ตรวจสอบอยู่
<laughs> โอเค
เนี่ย
อ่ะพี่พี่
เนี่ยโปร่งใสกูอะไรเป็นคนดีเนี่ยกูเพิ่งพูดเมื่อกี้
อ่ะพี่ โอ้ย ไม่เป็นไรพี่ใครอยากได้อะไรครับผมใครอยากเชื่ออะไรก็เชื่อไป
นะ นะ คือส่งให้มหาดไทยแล้วไง นี่ก็พูดไปแล้วไงเห็นไหมทุกคนดูนะว่ามันจะมีคนแบบนี้คือคุณนะต้องระวังเรื่อง
อืม
เรื่องสแกมเมอร์หลอกคุณนะ
ส่วนใหญ่คนที่พูดนี่ไม่มี
เพราะว่าการที่คุณฟังอะไรแล้วคุณเชื่อเขา เลยอ่ะ คุณก็เหมือนถูกสแกมเมอร์หลอกเหมือนที่ผมยกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
ตำรวจไปที่บ้านไปห้ามบอกว่าคุณอย่าโอนนะ
อืม โห
อย่าโอนนะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อบอกว่าเนี่ยคือตำรวจปลอม
โอ้โห
จริงๆเมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้นะผู้รองผู้บัญชาการบอกผมเลยผมบอกไปเจอเมื่อไม่กี่วันที่แล้วผมมาไปเกาะรั้วอยู่หน้าบ้านแล้วบอกว่าอย่าโอนอย่าโอน
แล้ว เออเรียบร้อย
ตำรวจปลอม
อ่าอันนี้คนไม่ดี
แต่เชื่อกองร้อยปอยเปต งงเลยแบบนี้ต้องระวัง
อันนี้
นะ
เหมือนที่เขาบอกว่าเนี่ยคนไม่ดี
นี่นี่นี่มีอีกคอมเมนต์หาอีก
อะไรพี่
มหาไทยพวกใครล่ะ
โอ้ย มีตัวตนไหมคนพูดอ่ะ
เห็นป่ะแม่งคนมันเหมือนไอเนี่ยนะมันมัน
จริง
ผมบอกให้แม่งโคตรย้อนแย้งแล้วคำนี้เห็นป่ะ
จริงจริงจริงก็เขาเชื่อในระบบ
บอกว่าอยากให้เนี่ยตรวจสอบได้ตรวจสอบอยากให้ระบบมันดี
อ่า อืม
ก็พอหน่วยงานตรวจสอบแล้วอ่ะแล้วมวยเชื่อหน่วยงานเชื่อใครอ่ะเชื่อศาลเจ้าหน้าหมู่บ้านไหม
อ่ะ
กูงงมากเลยเป็นอะไรอ่ะคืออันเนี้ย
ก็เนี่ย ก็เนี่ยเขา เขาเชื่อในระบบก็เนี่ยเรากำลังให้ระบบตรวจสอบเราอยู่
เชื่อในระบบ บอกว่าต้องทุกอย่างระบบมันต้องดีต้องเชื่อในระบบก็ระบบตรวจสอบแล้วไง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ต้องเชื่ออะไรเชื่อศาลเจ้าหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวเอา
โอ้โห
statement ไปวางหน้าหมู่บ้านให้ศาลเจ้าเช็คไหม
จะเชื่อใครกันแน่
โอเคไม่เป็นไรพี่กันจะเชื่อยังไงก็เชื่อไป
ใช่ไหม คนอย่างนี้จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่
อ่า
นะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์วันนี้คนที่พูดอ่ะผมมาง่าย
ใช่
วันนี้ผมเป็นคนที่ถูกกล่าวหา ผมก็ให้ตรวจสอบนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาของเอานู่นเอานี่มาเปิดนู่นเปิดนี่ให้ทุกคนได้ดูแต่
ครับ
คนที่กล่าวหามีอะไรอ่ะ
ครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่คำพูด
ไม่มีแต่อยากจะให้ทุกคนเชื่อ
เนี่ยแปลกเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ยางเจ็ดพันน่ะ
อืม โอ
เนี่ย
้
ยางเจ็ดพันมีคนเชื่อนะ ว่ากดยางมาเจ็ดพัน
โห
ขอโทษนะครับยางได้มาฟรี
โอ้โห
แล้วไม่เคยซื้อยางเจ็ดพันครับไปเอามาเนี่ยเนี่ยเอกสารปลอมนะก็ออกมาออกมาพูดออกมาเชื่อ
อ่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์
อ่ะ
ดูในเอกสารนะ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ใบละสองแสน
ครับ
ซื้อสองใบใช่ไหมเอกสารนั้นน่ะ
ครับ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 
ขอโทษนะเราซื้อหกสิบใบครับไม่เคยซื้อสองใบ
อืมโห
แล้วเหลือใบละสามหมื่นไปตรวจสิ
โอ้โห
เหลือใบละสามหมื่นรวมส่ง
ไม่มีใครซื้อราคานี้ได้
แล้วใบละสองแสนไปเอาหลักฐานมาไปเปิดหลักฐานมาไปเปิดมา
เอามาผมอยากให้เอามาโชว์มากๆเลยตอนนี้
เนี่ยเนี่ยมีคนยังมาถามสลากกันเลยป่ะแม้ว่าเฮียมันก็พูดไปมาหลายรอบเลยป่ะ
โอ้โห พี่กันนั่งอยู่เนี้ย
เห็นป่ะทุกคนเห็นไหมเห็นยัง เห็นยังว่าเนี่ยมันจะมีคนแบบเนี้ย
ครับ
พอเมื่อกี้พูดสลากเนี่ยพูดรอบที่รอบที่ห้าเลยนะไม่มี แม่งก็ยังถามว่ามีสลากไหม
ใช่แต่ผมชอบมุมนี้นะที่พี่กันพูดว่าตอนเนี้ย
ทุกคน มีคนถามว่าทำไมไม่ฟ้อง ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะ ผมให้ทีมทนายเนี่ยเขาดูอยู่นะครับไล่เก็บมาเรื่อยๆเลย
รี รีแคปมา
แต่ผมไม่อยากไปโต้บนโซเชียลเพราะเดี๋ยวก็เอาไปใช้สู้บนศาลว่าเป็นการวิวาทกันบนโซเชียล
อืม
นะครับเก็บหมดแล้วครับใครพูดอะไรต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
นะใครพูดอะไรต้องรับผิดชอบในส่วนที่พูดออกมาให้ได้
เพราะทุกคำพูดของคุณมีผลกับพี่กันมากอืม
เนี่ยมีคนบอกพูดดูไปไม่ถึงห้านาทีตอบสลากไปแล้วสองรอบ
อืม
เห็นไหม
แต่ในอนาคตใครจะกล้าทำเหรอพี่กันขนาดคนทำบังเกอร์เขายังต้องคืนไปเลยตอนเนี้ย
เห็นไหม คนใช่ป่ะคนทำป้อมอ่ะ
เนี่ยผมชอบตรงนี้พี่กันอธิบายอีกรอบได้ไหม
อ่าคือตอนเนี้ยเห็นไหมพอผมโดนแบบเนี้ยคนที่เป็นคนเราเป็นคนสายช่วยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีร้านเหล็กนะที่โคราชเขาทำป้อมอ่ะส่งให้ทหารตำรวจที่อยู่หน้าแนว
ครับ ครับ
พอป้อมเนี่ยตอนเนี้ยเขาทำส่งไปยี่สิบกว่าที่แล้ว
ครับ
พอมันเกิดเรื่องผมตอนเนี้ยเขาบอกเขาหยุดส่งป้อมให้แนวหน้าแล้ว
ครับเพราะเขา
เขาไม่อยากช่วยแล้วเพราะเขากลัวว่าเขาช่วยแล้วเขาจะต้องโดนแบบผม
ทำไมพี่ โอ้โห แล้วในอนาคตเป็นไงพี่
ต่อไปใครอยากช่วยอ่ะ
โอ้โหโหโห
ต่อไปใครจะอยากช่วย
จริง
ถูกปะ
จริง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 อันนี้เข้าใจเลย
เออ นะใครอยากช่วยอันนี้ผมก็ตอบเคลียร์แล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนแต่ละเรื่องเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะบอกว่าผมยึดครองโลกนะ
ครับ <laughs> จริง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 ครับ
เนี่ยบอกฟอกเงินตรงไหนล่ะ หลักฐานคืออะไรล่ะ
<laughs> เอามาเหอะ
เอามาดิ
อยากเห็นมาก
โอ้โหคนโอนเข้ามามูที่คุณตันสองคุณตันนี่ที่ตันเนี่ยขอลองฟอกเงิน กู
เอามาเอามาให้ดูหน่อยเอามาให้ดูหน่อย
กูไม่รู้พูดยังไงใช่ไหมขอโทษเราใจชื่อใจชื่อคุณตันนะแต่หลายคนที่โอนเข้ามาเขาก็มีตัวตนมีธุรกิจมีอะไรหมดอะ
ครับ เคยง่ายเราแจกแจงและ
เราก็ลงรูปอยู่ในเพจด้วย
เรา declare ได้หมด
เออ
เราชี้แจงได้หมด คุณอยากอยากจะให้เราชี้แจงตรงไหนเนี่ยเอาระบบที่คุณเชื่อถือมาชี้แจงเราได้เลยมาตรวจสอบได้เลย
ตอนนี้ ผมว่ามหาดไทยเนี่ย
ที่สุดแล้ว
เข้าเข้าในระบบที่เขาดูแลตรงนี้โดยตรงแล้วนะ
ครับ
ไปเรื่อยไม่งั้นเนี่ยไม่จบ
โอเคพี่
นะไม่งั้นก็ไล่อ้าวอันนี้เมื่อกี้ยังบอกเลยมหาดไทยพวกใครล่ะ
อืม
เมื่อกี้กูนี่กูไม่รู้จักเลย
<laughs>
ไปเรื่อย
มหาดไทยพวกใครล่ะครับผม
แม่งโคตรย้อนแย้งเลยนะ
ใช่ครับ
มีเพื่อนเป็นมหาดไทย
อยากให้ระบบดี เชื่อมั่นในระบบระบบมันต้องดีอย่างนั้นอย่างนี้
แต่
พอเข้าในระบบให้ระบบตรวจสอบ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมึงพวกใครล่ะ
<laughs>
แล้วกูต้องยึดถือใครกูต้องยึดถือศาลศาลพระภูมิหน้าหมู่บ้าน
คนบอกเอาของมาได้แล้วอยากขายของ
ถ้า
อ้าวอ้าวมาขายของขายของมา
อ่ะ
ผมนั้นสนุกเลยพี่
อ้าว get แล้วนะ get แล้วนะ